และดูเหมือนว่าโลหะที่ต้องสงสัยจะอยู่แค่เอื้อมมือคุณเอ็ดดี้แล้วครับ และไม่แน่ว่าโลหะชิ้นนี้อาจจะเป็นโลหะมีค่าหรือไม่ มาลุ้นมาชมพร้อมๆกันเลยครับ และแล้วโลหะชิ้นนี้ก็คือแหวนครับ เป็นแหวนรุ่นทหารราบครับท่านผู้ชม และแหวนชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นแหวนที่ค่อนข้างสวยครับ แหวนชิ้นนี้น่าจะตกหล่นอยู่ในน้ำตกแห่งนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรครับ เพราะดูจากสภาพแล้วผ่านการถูกน้ำซัด มาเจอโขดหินจนทำให้พลอยที่ติดอยู่ตรงหัวแหวนแตกไปเล็กน้อยครับ